สบการณ์นะครับ ซึ่งอาจ จะไม่ตรงกันหลายท่าน อันนี้ก็ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์ แล้วก็ เรา เมื่อเราเป็นตัวเองนะครับ กลับเข้ามาข้างใน กลับมาเป็นตัวเอง นะแล้วก็ทำทุกอย่างจากหัวใจ จาก ความรัก ที่ส่งออกไปนะครับ มันก็จะเป็นจุด กำเนิดจุดเริ่มต้น นะครับ ซึ่งพลังอำนาจ เราจะจูนกับ จิตสำนึกสากลเนี่ย มันก็ต้อง เริ่มต้นที่ตัวเราที่จะเข้าไป สั่นสะเทือนให้เป็นคลื่นที่สูงที่สุด ของเราก็คือความรัก และ เป็นประกายแสงแห่งรักจาก หัวใจของเราจากข้างในของเรา นะครับ ซึ่งของผมจะใช้วิธีเมื่อเรา สั่นสะเทือนความรัก แล้วก็อันดับแรกเลยเริ่มต้นนะครับให้เรานึกถึงก่อนถ้ายังจูนไม่ได้เนี่ย นึกถึงสิ่งที่ทำให้หัวใจเราพองโต เรารู้สึกรักอาจจะเป็นคนรัก คนรักที่หวานชื่น <laughs> อาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงอาจจะเป็นพ่อแม่ลูกอะไรอย่างนี้ที่เรารู้สึกรักขึ้นมาได้ก่อนเป็นจุดเป็นตัวนำนะครับ แล้วเนี่ย เราก็ เรียกว่าตีแผ่มัน ขยายความรักเนี่ยให้กว้างออกกว้างออก นะครับแล้วด้วยการเปิดหัวใจของเราให้กว้างขึ้น นะครับ แล้วส่งความรักนี้ไปให้กับซอส ซอสนี้เป็นต้นกำเนิด ของความรักอันยิ่งใหญ่ที่สุดใช่ไหมเราส่งความรักไปให้ท่าน ท่านก็ส่งกลับมา หลายเท่านะครับ นะส่งให้ซอสแล้วส่งให้ God ทั้งหลาย ส่งให้ creator ทั้งหลายนะครับผู้สร้างทั้งหลายส่งให้กับ Higher Self ทุกระดับของเรา ส่งความรักไปให้นะครับกับ รูปธรรมชั้นสูงทั้งหลาย เขาทั้งหลายเหล่านั้นน่ะก็ส่งกลับมา7 เท่าเลยนะ แล้วเราก็เปิดหัวใจรับเอาความรักของ แหล่งต้นกำเนิดของความรักทั้งหลายเข้ามาให้เต็มหัวใจเราเลย นะแล้วเราก็ส่งไปให้กับ ตัวตนของเราในทุกหน่วยย่อย ซึ่ง บางตัวตนก็บาดเจ็บ อีโก้มีอนุสัยที่ค้างอยู่พลังงานตกค้างพลังงานที่ไม่เสร็จสมบูรณ์เต็มไปหมดความรักนี้จะไปเยียวยานะครับไปเติมเต็ม ทุกความบาดเจ็บ ไปเยียวยาทุกบาดแผล นะครับแล้วก็ไป ปรับ balance ทุกพลังงานในตัวตนหน่วยย่อย <laughs> หมายถึงตัวตนทุกภพชาติของเราครับ แล้วก็ รวมทั้งตัวตนอื่นๆในมิติภพภูมิภพมิติดาวอื่น ด้วย นะครับทุกตัวตนเลยเรา ส่งรักนี้ไป มันจะยกระดับขึ้นพร้อมกันกับเราในตัวตนปัจจุบัน มันจะแก้ทีเดียวนะครับแก้ที่ปัจจุบันนี่แหละไม่ว่าจะเป็นเรื่องกรรมเรื่อง อนุสัยตกค้าง เรื่อง พลังงานต่างๆไปปรับ balance สมดุลหมดพร้อมกัน จากความรัก ล้นเปี่ยมหัวใจที่ถาโถมนี่แหละ นะเพราะว่า มันไม่ใช่แค่พลังความรักของเราคนเดียวไงจากซอสจาก ตัวตนที่เป็น higher self ทุกระดับ แล้วก็รูปธรรมชั้นสูงทั่วชั้นฟ้าเนี่ย มารวมที่เราอ่ะ มันใหญ่ไหมล่ะใหญ่พอที่จะไปชำระสาสางไปแก้ไข ไปปลดปล่อย นะครับ แล้วนอกจากนั้นเราก็จะส่งไปให้กับเจ้ากรรมนายเวร บรรพชนเจ็ดชั้นลูกหลานเก้าชั่วคนทุกภพชาติทุกมิติทุกภพภูมิ ส่งให้กับเทเทวาอินพรหมยมยักษ์พระภูมิพระกาล สรรพสิ่งสรรพสัตว์สรรพชีวิตสรรพวิญญาณส่งเราอยากจะส่งให้ใครส่งไป มันมากนะครับมันเยอะเพราะว่ามันเป็นพลังงานแห่งความเป็นหนึ่งเดียว มันเป็นแสงสว่างแห่งรักอันเป็นต้นกำเนิดดังนั้นเนี่ยมันไม่มีจำกัดที่จะส่ง นะครับ แล้วก็ อันนี้ มันเป็นความ ฉลาดของเรานะที่เรียกว่าเลือกส่งให้กับ ผู้มี ความรักใหญ่สุดๆก่อน แล้วท่าน ย้อนคืนเทมาให้เราเนี่ยเราก็ไปแบ่งปันต่อ นะครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับของผมนะครับแล้วมันก็ไม่มีประมาณมันเยอะมันใหญ่ ส่งไปไหนก็ได้หมดเลย แล้วมันก็เป็นการขยาย ตัวของจิตสำนึกของเราอย่างไม่มีจำกัดด้วยแล้วมันก็มากพอที่จะแจกจ่ายให้กับคนทั้งโลกกับทุกชีวิตทุกวิญญาณ ให้กับโลก นะส่งไประเบิดที่ใจกลางแม่ไก่อามันก็เป็นผลเพราะว่ามันเป็นความรัก ที่ใหญ่ ใหญ่พอที่จะไปปลดปล่อยพลังงานที่มัน ตกค้างต่างๆนะ ส่งไปทั่วอนันตจักรวาลก็เป็นที่ ต้องการของจักรวาลนะครับ อันนี้เป็น เทคนิคของผมครับ